ผ่อนก่อน เนี่ยเมื่อไหร่ลูกค้าเนาะ
มึงแล้ว
ใส่โซดา
เดี๋ยวว่าเกียร์ลูกเกียร์อูซะเกียร์ซ้ายอูเขาต้องขึ้น นอนไปนอนมาเจอลงเจอลง
มียุงอยู่บ่ล่ะ
ไว้
มาอย่าไปกวนร้านโอสามเพียนมันแบบนั้น โอ้โห อันนี้ก็ว่าที่
เด็ดก็ไปใส่ผู้เดียว
กระต่ายกันไปใส่
ตัวอย่างก็คือมันขี้เหล้า เนี่ยคือแต่ คือผมแต่ละคนเลย
แล้วผมเห็นเลย
เอาลองนะลองเอา
เห็นแล้วที่เราว่า
เห็นเลยเอาเสียบ แต่ว่ามันต้องธรรมดา
นานหัวเดียว
เอาเข้ากันมา
โอ้ยห่างตัวห่างแสนลามไหมเต็มโกคำสา
สามต้น
ต้องใหม่สามสี่ต้นไหม
ก็โผดไปเว้ย
มาเห็นเล็กเนี้ยแล้วเราบ่ดี จ้างว่ากันนั่งกินเหล้าเมาเนี่ย เนี่ย อาจารย์เด้อเขาสิลักดึกใหม่ใส่
ไปเพิ่นยังว่า โอ้ย กินดีแล้ว กินดีแล้ว
เพิ่นบ่พากันนั่งอยู่นั่นซื่อๆ ก็พากันเมาเหล้าอยู่นั่นสิดึก งาใหม่ใส่แจแล้วก็แล่นหนี
เหนียวแห้งเลี้ยวไปบ้าน
บ่ครับ ผมก็ว่ามีเวลาที่กินกับเรา เบิ่งติล่ะ
โอ้โห
นี่ก็อยู่ในรถในเรือแล้ว
ป้าโถ เขาเตียงเบิ่งนี่มัน 10 บาทพุ่นเลย
เขากำเนิดไปเลย
เบาอยู่เว้ยเออนี่เบาๆได้นี่
บ่เป่ากันแน่น่ะรถแน่อันนี้ดิลูกเอ้ยหามึงที่ละกวดน้ำเอ้ยเอา
อันนี้ไม่เลยดิ
หืม
เว้ย
ใช่แต่ผู้ไปหา
อันนี้จะมาอร่อยมากรับอันไม่รับอัน
กวดเขา
เอาเที่ยว
เจอสุดท้าย
เห็นเขาอันนั้นใส่เสื้อสีเขียวอยู่
เหยียบจำรถได้108
คนบ่เคยมาจักเทื่อ
พ่อบ่หูทางเลย
โอ้
บ้าไอ้นั่นมาแลนอยู่น่ะแลนน้ำทางนั่นไอ้นั่นมากับไผสัน
เราจื้อทางเขาบันไคดอนได้อยู่เราได้พามา
เราได้พามา
มา
เคยเห็น
แต่ว่า
ไอ้นั่นไอ้หนึ่งมาแลนก็ไปตองอยู่ทางนั่น
ก็จำได้
เคยไปอยู่คุณได้ข่อยพาเราไปอัน เขื่อนมันสูงคุณได้ขู่เขื่อน
แต่น่ะสุกก็ยังบ่
บ่แล้วความคิดเล่งไป
แต่น่ะสุกก็ยังบ่เคลื่อนที่สองนั่นบ่ให้ป่ากันยังว่าเพิ่นว่าเคลื่อนจันหลาน มันเคลื่อนต้องสูงตัวที่สอง
แม่บ่เสื่อมโค้งมาเขากินแล้ว
โอ้เท่าน้ำโคก หมูได้กินเหล้าน้ำหมูดิ
สาวได้เหรอ มันก็บอกคือ เงินก็เมานะแม่
ไปหยัง
เรียกเดือนเดี๋ยวก็บอก
อายเพิ่นเว้ย
เป็นเด้อเขาเอิ้นหยังก่อ
น้ำเนี่ยก็ตัวไก่ให้
เข้มหมดบ่ เข้มหมด
เพียนั่นบ่ล่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเจ็บเรา
ก็แม่นเราเลย ยกแล้วว่าหันนี่ไหม
มันหลายโพดเที่ยวเที่ยวเบิ่งนี้มันหลายโพดอีหลี
มันเปลือง
บ่มันหลายโพด
ข้ากินเนี่ยอะไร
ตัวใหญ่ๆนี่หั่นต้มเนี่ย
มันเปลืองมันไกลบ่มันหยังดอก
เออมันเปลือง
หั่นต้มเนี่ย
นอนเมา
ว่ากล้าบอกก็ไม่บอกนะบอกมัน
โอ้ยบอกมาเดี๋ยว เดี๋ยว
คนแนวล่ะไว้เอิ้นมันมา
โอ้ยว่าไป
กันตรวจซื้อของมาแล้วบ่เอาเงินนำ มาแค่คนแน่
บ่ดอกบ่ดอกว่าซั่น
โอ้ยก็ดีเลย
แน่
ว่านบ่สื่อแข็งกับสื่อแก้วปากมันก็บัวเงินนำหลาย
นี่มาเดี๋ยวจะว่านี่
มันมาแล้วบ่เทื่อนึงชาเขียวสิ
เป็นเราครับ
ชาเขียวสิ
ได้หลายเลยบ่สั่งได้หลายอย่างเลย
มาฝากแม่ยาแน่ว่าซั่น
ที่มาก็สนิท
โอ้ไปเป็นแม่ยา
หั่นที่ มันสิมีจ้า
ไม่อยากมันหมุนลูกกระใส่
หั่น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 ซื่อๆนั่นแหละบ่แม่นกล้ามมันขาด
สิว่าแม่นอัน หมู่ข่อยได้เด้เป็นแม่ยา
หั่นที่
โอ้แม่เฒ่า
สุดในลูก
การสาบานมีหลายวิธี
ดูอย่ากรีดเลือดเถอะเว้ย
ฮะ
แม่ก็จะสิกี่เดือน
อิหยัง
คนสิเป็นลมหลายคนอยู่
อันนี้ที่
ใหม่
ก็ต้องไว้ยังไง
เออเอาใส่กันเลยฮะ
มาบ่ายบ่ตัวแก่เนี่ย
มาจ่อเลย
มันไม่ตุ่ม
เห็นนาลีลูกเสือกับสิงบหลายเด้
มาจอดรถเบิ่ง
เตะเสือบ่
หมูกำลังถอดไข่
ต้องต้นหมา
ไอ้หยัง
เบิ่งเบิ่งสิพี่กู
เออ
เหยียบโดนปืน
ไปตุ่มเลย
งัดทวนกระทะขวมเลย
ไม่ผมเสียดิผมผ่อนมันเลยดิมันให้ผ่อนก่อนดิ ไม่เคยผ่อนประกันบ่มันเคยผ่อนก่อน
เนี่ยไม่ได้ลูกค้าเนาะ
ผ่อนก่อนแล้วจังได
เดี๋ยวประกันผมบ่เบิดเด้ประกันมากับรถ บัดนี้ให้ผ่อนไปบัดนี้มือมันเบิดประกันตัวนี้สิใช้ได้พอดี
มุดลงใส่เลย
ใส่หนากล่องไว้หมดละอันไปมาเลยนึกว่าเลย
มันบ่ค่อยออกป่าเขาป่าเขาดงหรอกต้องย่านหาโควิดบ่พอ แต่บอกอำเภอไป
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไปเลย
บ่ทันได้ใส่หยังเด้ปรุงเอาโลด
ปลาใหญ่ๆที่เขาเลี้ยงปลา
ใส่เข้าไปที่
สากคือเอิ้นเคียงคือเตะเถอะวะ
ต้มก็บักนาวอีกลง ที่ห้างเลยมา
ปลาเป็นเทียม โอ้หมอมันมีเด็ดเด้ ปลายิ่ง หมอปลายิ่ง
มันเขาได้ยิง
โอ้ มันมีดอก
เห็นมันไปแต่ทาง
บุก
มันไปบ่ถึงหมองเนาะ
ช่วงดีมันเห็นดีอยู่แต่มันยิง
ยังมาปวดหูบ่ยังว่า น้ำประมาณ2 เมตร2 เมตรกว่าๆ3 เมตรนี่มันปวดหู
ขยายลงไปทำไม ปลาสูตร
ยกมือ
มันไม่ได้คือแบบ
สวดตัวนั้น
ไปไก่เองเด้
เน้นมุกบ่นะได้ยังไง
ยกมือทำไม
สูตรก็สิสูตรได้แล้วเนาะเขาจะหนวดแล้วก็สูตรดีๆตัวนั้น
มันเอารถมาสองคันอยู่มา
เอาที่มา กินด้วยกันจักหน่อย
โอ้ที่ไรหมอเขาเลยเป็นตาพัดลมทั้งปีเถอะพี่น้อง
ทั้งคุณบ่
ความเนาะ
ความแล้วเดี๋ยวยก เอา หลวนมาทางนี้เออ
แม่นอยู่บ่ได้
บ่ฮู้
รักษามันดีเด้อค่ะ
งามเตะ
ใช้ทัพพี่ เอาค่อยๆส่วนเนี่ยบวกเอามาให้
ส่วนมาให้
มีไข่อยู่บ่ยาย
ให้มันเข้ากันนะสองหมอ
คนมาซั่นเถาะ
เออมันเข้ากันสองหมอ
แต่ว่าเรามาบ่ทันดอกเราบ่ทันมีก็เปิดอยู่เรา
แซ่บบ่
เขาไม่
อืม
ตัดหญ้าอยู่แล้ววะ มื้อแรกเราสิมาอยู่แล้ววะคัน
ฮะ
แซ่บนั่น
เฮ็ดหน้าแซ่บเบิ่ง
หาหมอใหญ่
มื้อแรกเราสิเข้าไปเฮือนอยู่แล้ววะ
บักโอ้แง่จะได้ใจ
มีอยู่ มีเย็นในส่วนมันจะบ่หัวเลยเนาะ
โอ้ยเฮ็ดคือเนาะ
ว่าแต่เราเฮ็ดคือเราง่ายปองเฮ็ดจังได
โอ้คือแห้งคืออะไรเนาะ
แห้งก็คือว่าเก่า
อืม
เอามันกลับสิ บักกันกลับเหมือนกันครับนั่นก็บกส
อันตัวมันดูกระสอยมันออกนี้
หยัง
โอ้มันสีดำอยู่
บอกมันไปกักตัวเด้อครับมันขี่รถไถทางมา
ถอยไป มากักโตเด้อ
คันขี่รถส่วนตัวมาก็สิบ่ย้านมัน
เอ้ยเด็กเกียร์เฮา ผู้หนึงหาผู้หนึงอันนี้นะ
เอาสร้างไว้รุ่นจากเอาเทียนเนี่ย
ตั้งต่ำเพิ่นบ่เอาเด้
แต่ว่า ถ้าจากเอาเทียนมาก็เอาซ่านเนี่ย
โอ้มันหัวแจ๊กหย่องใส่ไงเราหลาน
ว่าบ่เงี้ยวสูงๆแล้วปีนไปเอาแต่หมูแดงเนาะ บ่เงี้ยวสุกแล้วบ่เอาเด้ มันเคยหวนต้นบักเมาลงน้ำวะอะไรจังซั่นล่ะหวนลงมาเลยดึงหวนลงมาเลย
คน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  หมูแดงหมูแดงหมูแดง
เป็น
หมูย่างหรอกหัวคน หมูแดงหมูแดงหมูแดงโอ้ยนี่แต่ โอ้ข้างนี่แต่ไข่บาน ขาจูนพูน
ว้าวไข่ฟ้า เออ
หมูย่างหรอก ได้ละ มึงเดี๋ยว มันจะโทษแต่ว่าอีแม่เอ้ย มันบอกกัดจะหมดมันบอกกัดจะป้ากระหดคนจะหมดแดง ครับ
เอ้ยพ่อเราเอาซำนี้
พอละ
ไป
บ่พอกับคนจะสิพ่อแล้ว
เอาหยังคนหน่อย
ผักกระโดน
ผักกระโดนคนกระโดนบ่
ผักกระโดนชำนาญ
ผักกระโดนกินก็ยังกระแสบ
อุ้ย เราไปห้องนั่ง
โม อิหยังคะ
หมอให้กิน
อ๋อ
บอกมันติดน้ำข้าวหนึ่งแล้วก็ของมือ แล้วก็ใหญ่ไม้ ผักไม่มีรู
ฮะ ผักหยัง
ผักไส้ตัน
แต่ปลายังบ่กิน
กินบ่เล่น
นี่มึงหูตั้งแต่มึงอยู่ม.3เอาเนี่ยคือเว้าดัง
ผู้ใดบ่ทันหูโลก
นี่บักกวนกับบักแซมมันหูโลกคนหูล่ะคือถ้าว่าอ้ายจบม.6นี่เขาบ่ทันได้กินเหล้าเลยเด้แม่คืออ่อนน่ะอาคือหูอย่าว่าเด้
เด็กบ่เลี้ยงมันกิน
บ่ทันกินเลย
มอไซค์เนาะลองเบิ่ง
เด้อร้อยกินนะลูก
แล้วบ่
บ่ได้ไปถาม
ทุกเที่ยงเลยนะ
หมอดาดจะคว
หมอดาด
เห็นอยู่แต่ห้องเห็นอยู่แต่ห้องเห็นอยู่แต่บอก
ห่วยห่วยห่วย
สิถาม
มันห่วยอยู่ได้มันห่วยห่วยห่วย แต่มันห่วยนะเนี่ยมันเสียง
แล้วคนมันเผ็ดหนอมันก็โยมมันก็ดับเลยที่หน้าปากขาเนาะ
มันน้อยเดียวยังแต่ละแม่บอกหลายเดือนล่ะ ก่อนมันสิเผ็ดนั่นเนี่ยเก็บเอาผักงามๆตรงกัน
ไปผักติ๋วมอน
นี่ผักเมกผักกระโดน ไม่มีผักกระเดา
ผักกระเดาไม่มีผักติ๋ว เพราะตอนนี้เมาน้ำมูเลย ไม่ใช่ว่าติ๋ว
โอ้ยเปื่อยกับเปื่อยคือใบบักโดน
ตัวนี้แล้วกูมาแข่งบ้าน
เนี่ยกินกับผัก นี่
ได้แล้วอัน
ผักนี่มันมีรสชาติ ฝาดฝาดต้องเอาแนวรองลงไป
น้ำลำไยเป็นบ่ น้ำลำไยน้ำลำไย
กินแล้วต้อง
โอ้ โมง
มันได้สม
สมโมง
นะผักสมโมง
นี่
เอออ่ะ
สมโมงนี่ติ๋วโมน
ได้ติ๋วโมนเอานี่ติ๋วโมน
นี่ติ๋วโบโมนนี่ติ๋วอีหลี
มีติ๋วอีหลีก็ติ๋วโมน
นี่ติ๋วโมนนี่ติ๋วอีหลี นี่ผักอันนี้นี่ขี้บ่ออกนี่
ผัก
ใส่ตัน
เอาถ้วยไม้มา สาว ยิ้มหวานหน่อยดิ
โอ้ย
ว่าไปหยังก่อไปหยังคือว่าให้นางโดนฟืน
เสือสีหอมดา
เสือสีหอมดากแปลว่าหยัง โอ้ ทันคืนผู้บ่
กันคืนผู้เนี่ยนั่งโดนไฟเฮ็ดกับเขาบ่ได้
โอ้คืนผู้หามนางโดนไฟ
ไฟบ่ได้เสือหอม
โอ้ยเป็นหยังที่นางโดนไฟบ่ได้ มันมีตำนานคนหนึ่ง
เอาว่ามาดู
ถ้านางโดนไฟนั่นห้ามกินเหล้า ท่านเมามามันสิลูกออกไปสูดดาก
ไม่ต้อง
โอ้ฟังคุณฟังคุณนะ
ว่าบัดเขาหยิบบ่เด้อว่ะมันก็คือเข้าเด้อต่อไป
เพิ่นเอาบ่
เฮ้ยเพิ่นเอาหน่อยเด้น่ะเพิ่นเอาหลาย
เอาอยู่เป็นเรื่องแล้ว
บ่เฮาสิหาถ้วยใส่
เนี่ยเพิ่นคนซบเบอร์ครับอัน
เอ้า
ในรถเนี่ยหากัน
บ่ไรกับพาเราเหมือน ครับครับมาคาราวาเพิ่น
แซ่บซ้ำไรเบอร์รี่
ขับรถคันนี้ กลับมาอีก
ได้อยู่นี่
ได้ก็ได้ ได้ก็ได้ ที่สปอร์ต
แม่ไม่ยังหาไม่ขึ้นหน่อย
บ่แม่นเขาอั่นนอนโควิดตัว
รถเสีย ถ่ายไปถ่าย ท่านหอหนูบอกเด้อ